พี่เดลต้ากับน้องทีต้าไปโรงเรียนสนุกมากเลย
บนดาวซิกมาสีสายรุ้ง ที่มีเมฆเป็นสายไหมกับต้นไม้พูดได้ มีพี่น้องต่างดาวอาศัยอยู่ พี่คนโตชื่อพี่เดลต้า กับน้องคนเล็กชื่อน้องทีต้า เช้านี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนอวกาศ กาแล็กซี่สคูล และเป็นวันแรกที่น้องทีต้าจะได้ไปโรงเรียน
น้องทีตื่นลุกลุกลุกทำไมไม่ตื่นเนี่ยทำไมขี้ยองจังเลย
ฮือยังไม่อยากตื่นเลย ทีต้ามุดผ้าห่มเป็นปลาหมึกยักษ์ขี้เศร้า แต่เมื่อได้ยินคำว่า
วันนี้มีติมลองตกนะทีตื่น
น้องทีต้าก็รุกพรวดกับจรวดลำเล็ก ทั้งสองรีบแต่งตัวด้วยยูนิฟอร์มแวววาวแบบนักเรียนอวกาศ แล้วกระโดดขึ้นยานบินอวกาศ ชื่อจิ๋วจรวด แต่ทันใดนั้นมีเสียงฟ้าร้องแบบไม่ใช่ฟ้าร้องธรรมดา มันคือมังกรเมฆสีม่วง ที่บินวนอยู่เหนือเส้นทางไปโรงเรียนนั่นเอง
น้องทีนี้มันคือมังกร ขวางทางเราไปไม่ได้แล้วแหละ
ไม่เป็นไร น้องทีต้ามีแผน ทีต้าหยิบขนมกล้วยหอมอวกาศออกมา แล้วโยนล่อมังกรไปทางอื่น มังกรก็หายไปตามกลิ่นทันที
เรียบร้อยไปต่อได้อาฮะมังกรหนีไปแล้วหนีไปไหนเนี่ย
แต่ผจญภัยยังไม่จบ เมื่อคุณครูบอกว่า วันนี้เราจะไปเรียนความกล้าหาญด้วยการเข้าวงกตอวกาศ
ไปของวนโกอวกาศกันเย่เย่เย่
ในเขาวงกตมีหินลอยได้ ปลาหมึกล่องหน และประตูที่ถามปริศนา แต่ด้วยความกล้าและความเป็นทีมเวิร์คของสองพี่น้อง พวกเขาผ่านไปได้ทุกด่านเลย จนในที่สุดก็มีแสงวาบ และทั้งคู่ก็พบว่าเขาถึงที่โรงเรียนกันแล้ว การผจญภัยของทางมาโรงเรียนสนุกมากเลย Let's go bye bye.